สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น โอ เอ็น Channel ครับ ครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดูงานบุญบั้งไฟครับ ของจังหวัดศรีสะเกษครับ แถว Kanthararom ครับ ถ้าพร้อมจะรับชมคลิปของเราแล้ว ขอให้ทุกท่านดูคลิปของเราสนุกสนานเพลิดเพลิน และสนุกไปกับคลิปของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็ผมกำลังเดินทางไปที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีนะครับ ก็คือผมตื่นสายนะครับทุกคน ก็เลยเราต้องรีบไปนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือเพื่อนรอรอแล้วครับ เราเพิ่งจะได้ออกจากบ้านเมื่อกี้นี่นะครับ ประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงนี่นะครับ เราน่าจะมาก่อนผู้ชายคนแรกนะ เพราะว่าเพื่อนคนอื่นก็ยังไม่มาครับ ยกเว้นกลุ่มผู้หญิงเขามาถึงก่อนเราแล้ว นอนหลับไหลไปหน่อยครับ ก็ทำยังไงได้ครับ อากาศมันดีครับ ดูดิ อากาศมันจะอาจจะครึ้มๆหน่อยครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปเออฝนตกนะครับ ช่วงบรรยากาศฝนตก มันก็ถามว่าตกแรงไหม มันก็ไม่ได้แรง มันรินๆ เราก็ต้องขับลุยไป อ่า เดี๋ยวผมขอตัวขับรถก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึงสถานีรถไฟแล้ว โอ้โห โคตรอันนี้เลย เดี๋ยวผมขอล็อกของก่อน เดี๋ยวมันหายนะ
A few moments later.
Go to Kanthararom กันค่ะ ตอนนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ตอนแรกว่าจะไปรถไฟ แต่ว่า นัดเพื่อนหกโมงครึ่งเพื่อนมาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ น้อยมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้มา นั่งแล้วก็นั่งแกร็บมานะคะ เบิงเบิงเบิงซุ่มอย่างหลังนะนะมันมาสายเลทเกินชั่วโมงซุ่มค่ะ
อันนี้สถานีจริงหรือโม้จริงหรือเค้ก
สถาน
เอามีดหั่นได้ไหม
เฮ้ย ได้ ไหนๆก็มาแล้วเดินสำรวจแม่งเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี Kanthararom นะครับ ในจังหวัดอุบลนะครับ
นี่เราจะไปไหนกัน
ไปเขื่องในครับ
ใช่เราจะ
เราจะไปเขื่องใน
เราจะไปอันนั้นไปอัดคลิปส่งครูไปดูเขาทำบั้งไฟก็อะไรอีกวะแต่ตอนนี้เรา
วัฒนธรรมของเขานั่นแหละ
แล้วตอนนี้เรามาซื้อตั๋วแต่เข้าไปยังวะ
เออจองตั๋วก่อน จองตั๋วกลับ
ว่าอ้าวอยู่เมืองไทยเขาไม่ให้ทำกินเองนะเขาบอกว่าหรือรู้ไหมมันพูดเป็นภาษาจีนบอกว่า ประเทศมันเป็นประเทศที่สะอาดใช่ไหมล่ะมันบอกว่าจะได้สะอาดเพราะว่ามือไม่รู้จับอะไรมามันว่า ยายก็เพิ่งไปเห็นที่สิงคโปร์นี่แหละ อ่าพอดี
สิงคโปร์เขาไม่พูดอังกฤษเหรอครับ
อังกฤษก็มี พูดอังกฤษแต่ส่วนมากจะเป็นคนจีน
เขาไปทำธุรกิจเหรอครับ
ยายไปเป็นกุ๊กอยู่นู่น ไปอยู่นู่นหกเจ็ดปี สิงคโปร์ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโกลเด้นไมล์ โกลเด้นไมล์
ตอนนี้ก็ขอเราพักกินข้าวก่อนครับ ตอนนี้เรารอ
ตลาด
ตาของเพื่อนอีกคนนึงครับ เดี๋ยวเขาจะมารับเรา
ตลาด
แล้วเราก็จะไปเขื่องในนะครับ
ศูนย์รวมของ
ไปพักเบรกกินข้าวครับ
สิงคโปร์นี่ค่าค่าครองชีพ
A few moments later.
เอาละครับวันนี้ก็เราจะขึ้นรถแล้วครับ เราจะเริ่มเดินทางไปเขื่องในครับนี่รถตาของเพื่อนมาแล้ว
มันดูแบบ
ไปไหนต่อ เขื่องในปะ
ไปค่ายบั้งไฟ
ค่ายบั้งไฟ
เออเดี๋ยวพาไปดูค่ายบั้งไฟ
ตามไหม
ไม่มี
โอ้จบแล้ว
เขาบริจูด
วิทยาลัยยังอ่านมาท่าน
วิทยาลัยเทคนิคกันทรม
มาไม่ชัดเลย
เยอะบาสิแพ้
มาตามมา
ไฟเก่า
อันนี้ว่าถ้าเขาถ้าเขาจุดเขาต้องมาจุดนี้แล้วอื่นบอกแล้วคนที่ตั้งโต๊ะพนันนี้เขาตั้งโต๊ะ
ไปกันต่อ
ผมว่ามีเครียดดิ
บาฮามัส
มาฟาร์มวัวกันครับ
เราต้องหายกันใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ มึงแค่โต้แดดกูไหมล่ะ คือกูรู้ไงว่าอยู่ตรงไหน
แม่บอกว่าผมเห็นไอ้ยังเนี่ยผมมาข้างหน้าเลยแบบ
ไม่ไหวแล้วมือกูร้อนเนี่ย ยกยก
ไปซื้อตั๋วไปครับ Let's go
เหนื่อยมากทุกคน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเนาะ
แต่หิว
เหนื่อยแต่หิวของครบทุกอย่าง
เสบียงขากลับไปรถไฟนะ
เยอะไหม
เยอะดิเกือบสอง
เตรียมตัวเปล่า ไปหาเดินเล่นก่อนไหมอีกชั่วโมงหนึ่งนู่นเดี๋ยวผมขอเดินไปเดินเอ่อ รีแลกซ์ก่อนครับก่อนรถไฟจะมาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจองไว้แล้ว นะครับไป แปดคนนะครับกับวารินครับตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟ Kanthararom เดี๋ยวขอไปเดินเล่นอีกชั่วโมงหนึ่ง เราเจอกันครับอีกหนึ่งชั่วโมง
เต็มคาราเบล
กลับวารินครับพี่น้องกลับสถานีรถไฟวาริน เฮ้ยเขาลงเยอะอยู่นะใช่ไหม ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ไหม โอเค
จริงๆขี่ไว้ ห้องนั้นด้วยกัน อะไรวะเนี่ย
มีที่นั่งหรือเปล่า ไปครับพี่น้อง ถึงแล้ว Mission Complete
เต็มคาราเบล
เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาถึงสถานีรถไฟอุบลแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็โอ้โหใช้เวลาเกือบสามสิบกิโลได้ครับที่เราจะมาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถือว่าไม่นานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม